เอามาฟัง case study กันเลย ลูกเป็นพนักงานอยู่สำนักสัทธาภิบาล ปัจจุบันอายุ 38 ปี เขาเรียนในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่วัดกับลูกสาว แม้จะไม่ทุกวัน แต่ก็ติดตามเรียนมาตลอด เดิมบ้านของลูกอยู่บริเวณหอระฆัง ต่อมาเมื่อสร้างวัดจึงได้ย้ายบ้านไปอยู่หน้าวัดฝั่งตรงข้ามคลองสาม
ครับ
น้องชายของลูกมีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ชอบดื่มสุรา
อ๋อ
ตกปลา
ครับ
เสพยาบ้า ทั้งเสพทั้งขายด้วย ทำเป็นอาจิน เมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา ได้ดื่มสุรากับเพื่อนในตอนเย็น
ครับ
พอกลับมาบ้านก็บอกภรรยาว่า ตัวเองต้องตายแน่ๆ ถ้าไม่ตายก็ต้องติดคุก
ครับ
พอตีหนึ่งก็ผูกคอตายด้วยผ้าขาวม้า
อ๋อ
ในห้องนอน
โอ้
ซึ่งมีภรรยาและลูกสาวนอนหลับอยู่
อ๋อ
หลานชายของลูกอายุ 27 ปี เสียชีวิตด้วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง เขาไม่ใช่ผู้ชาย 100% ชอบไม้ป่าเดียวกัน
ครับ อ๋อ
เขาเกิดมาในครอบครัวที่มีอันจะกินไม่ต้องทำมาหากิน พ่อกับแม่ก็ให้เงินเดือน เดือนละ 3,000 บาท จึงใช้ชีวิตหาความสุขไปตามชอบใจ แต่ก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี ชอบทำบุญชอบช่วยเหลืองานบุญงานกุศล น้องชายคนสุดท้องของลูก เขามีองค์ค่ะ
อ๋อ
องค์ค่ะ
ครับ
ตามความเชื่อต่อๆกันมาเขาให้รับองค์
ครับ
องค์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย กลัวอายุจะสั้น
ครับ
เขาบอกว่าองค์ที่เข้าร่างของน้องนั่นคือองค์พ่อพระนารายณ์
โอ้
องค์พ่อพระนารายณ์
ครับ โอ้โฮ
<laughs> ลูกก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรกับน้องบ้าง
โอ้โฮ
ไอ้ทีองค์พระก็อยากให้ดูไม่ดู
ครับ
น้องชายของลูกตายแล้วไปไหนมีกรรมอะไรจึงต้องผูกคอตายคะ
โอ้
ที่ไปเข้าฝันเด็กข้างบ้านให้นั่งสมาธิให้จริงไหมคะ หลานชายของลูกตายแล้วไปไหนทำไมถึงอายุสั้น น้องชายคนสุดท้องลูกกับตัวลูกเกี่ยวข้องกันมาอย่างไร ลูกจึงรักเขามากและเป็นฝ่ายดูแลเขามาตลอด
ครับ
การที่น้องชายคนนี้รับองค์มา
โอ้โห
องค์มามีผลดีผลเสียกับเขาหรือไม่อย่างไรคะ
ครับ โอ้โห
และองค์ที่มาเข้าน้องชาย โอ้ ไม่ไหว ครูไม่ใหญ่ไม่ไหว ใช่องค์พระนารายณ์ตามที่เขาเข้าใจหรือเปล่า
ครับโอ้
ทำไมน้องชายคนนี้จึงต้องมีชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้
ครับ
ไหนใครมีองค์มึงเข้า
เอาองค์พระดีกว่ามีองค์พระครับ
องค์พระ น้องชายตายอายุ36ปี หนีเสือปะจระเข้ ตอนผูกคอตายใจเศร้าหมองมาก
ครับ
เพราะตัวเองน่ะ มีชื่ออยู่ในบัญชี ที่จะต้องถูกเก็บหรือถูกจับ เพราะขายยาบ้า
อ๋อ
การปัจจุบันที่เสพสุราค้ายาบ้าฆ่าสัตว์บีบคั้น ให้ ฆ่าตัวตาย
ครับ
นี่กรรมปัจจุบันไม่ใช่กรรมในอดีต
ครับ
นี่ฝันในฝันกันนะ
ครับ
มีคตินิมิตดำมืด พอจิตดับก็ดิ่งวูบไปมหานรกขุมห้าทันที
โอ้
ไปมีกายดำผอมใหญ่ ใหญ่โตปานภูเขาย่อมย่อม
ครับ
ได้ถูกฝนยาบ้าร้อนแรง
โอ้
เป็นเหล็กดำล่นลงมาทับ
โอ้
เจ็บปวดทรมานมาก
ครับ
แล้วก็ถูกนายนิรยาบาล ดึงหัวออกมา
โอ้
ในสันนิษฐานที่ดึงออกมาทำไม
ดึงออกมา ล้วงล้วงล้วง
สับคอ ดึงมาผูกคอตาย
ดึง <laughs> ยืดได้ขาดไปเลยครับ
เอามา
ล้วงยาบ้าออกมา
ล้วงยาบ้าออกมาถูกต้องจ้ะ
อ๋อ
ดึงหัวออกมาแล้วเอามือจับอ้าปาก
อ๋อ
หลายคนช่วยกันจับนะ
ครับ
ล้วงเอามือล้วงเข้าไป
อ๋อ
เอาเม็ดยาบ้าออกมาหลายรอบ
ว้าว
หลายรอบทีเดียวนะ เพราะมันหลายเม็ด
โอ้ ครับ
ปวดเจ็บทรมานมากแล้วก็กรอกน้ำกรดสีดำเทเข้าไปในปาก
โอ้
จนละลายตายแหลกแหลวแป๋วไปแล้ว
โอ้
จะต้องถูกทรมานอยู่ในมหานรกนี้อีกนานทีเดียว
โอ้
คือหนีการถูกเขาเก็บหรือถูกจับ
ครับ
เหมือนหนีเสือคิดว่าจะพ้นตรงนี้แล้ว
ครับ
พ้นไปเลยไม่ติดคุก
ครับ
แต่ไปติดใหญ่กว่า
โอ้
นี่ หนีเสือปะจระเข้
ครับ
ไปตกนรกขุมห้าเห็นไหม
โอ้
มันจะหนีพ้นได้อย่างไร
ครับ
จึงไม่อาจมาเข้าฝันใครๆได้
ครับ
เพราะกำลังถูกทันทรมานอยู่ โอ้ยไม่มีอารมณ์มาเข้าฝันเลย น้องชายตายอายุสั้นเพราะกรรมปัจจุบันแรงมากมาตัดรอน
ครับ
ทำให้ตายก่อนจะถึง อายุไขของตัว
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วจะต้องตายตอนอายุประมาณ60เศษ
โอ้
ถ้าระหว่างอายุอย่างนี้เราไปทำ กรรมที่มันหนัก
ครับ
มากๆเนี่ย มันจะมาตัดรอนชิงช่วงไปก่อน
ครับ
หลานชายตายอายุ27ปีด้วยโรคเอดส์
ครับ
ก่อนตายก็เห็นกรรมนิมิตเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องเพศเป็นหลัก
โอ้
เพราะใจเขาหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
แต่ก็ทำบุญบ้างซึ่งไม่มากนัก บุญนี้ก็ได้ช่วยพยุงเอาไว้ไม่ให้ไปมหานรก
ครับ
แต่ใจของหลานชายชุ่มไปด้วยกาม ด้วยราคะ
ครับ
จึงทำให้ไปเกิดเป็นเปรต
โอ้
มีเนื้อตัวเน่าผอมสูงดำอยู่ในเปตโลก มีลิ้นยาวออกมาจากปาก ที่มีลักษณะเหมือนอวัยวะเพศชาย
ครับ อา
ที่เน่า และมีน้ำเหลืองน้ำกามไหลออกมาจากปลายอวัยวะตลอดเวลา
อา
ซึ่งจะมีหมู่หนอนเจาะชอนชัยให้เจ็บปวดทรมานมาก
โอ้
เพราะใจหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพศตลอดเวลา
ครับ
จะมีชีวิตเป็นเปรตอีกยาวนานทีเดียว
โอ้
ไม่กล้าวาดมาให้ดู
ว้า
เห็นแล้วโอ้
อ้าว
เหตุที่ชอบไม้ป่าเดียวกันก็เพราะ โอ้ยไอ้กรรมซับซ้อนวันหลังนี่จะต้องพูดไอ้ตอนขุมสาม
ครับ
อันนี้เอาคร่าวๆก่อน
ครับ
เหตุที่ชอบไม้ป่าเดียวกันก็เพราะในอดีตชาติเป็นผู้ชายเจ้าชู้ มีเมียมา โดยหลอกลวงให้ผู้หญิงตายใจได้แล้วก็ทิ้ง
โอ้
มันมีได้แล้วทิ้งได้แล้วแท้งได้แล้วเลี้ยง
ครับ
แล้วมันอีกเยอะทีเดียวครับ
ครับ
ตายแล้วในชาตินี้ก็เป็นมหานรกขึ้นมาก็มาเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่เจ้าชู้เรื่องผู้ชายตายแล้วก็ลงไปอีก
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาหลายรอบกรรมมันทบไปทบมาเนี่ยมันเรื่องละเอียด
โอ้
ซึ่งจะไม่พูดรายละเอียดในขุมนี่
ครับ
ในเปตโลกนี้แต่จะไปพูดในขุมสาม
ครับ
ก็เลยมากลายเป็นตุ๊ด คือเป็นผู้ชายแต่ใจเป็นผู้หญิงวิปริตทางเพศ นี่ไปโอ้ไปมหานรกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ครับ
มีตุ๊ดมีทอมมีอะไร อะไรหลายประเภทเหล่านี้
ครับ ดี
มีทอมมีดี้
แต๋ว
มีแต๋ว ในโอ้แต่ว่าวาดยาก แต่พูดพอได้เลี่ยงได้แต่วาดนี่เวลากล้องจับต้อง
ครับ อืม
หลบมุม
อ๋อ
ดีๆขุมสามนี่ยากมาก
ครับ
ยากพูดก็ยาก ไอ้ไม่พูดเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
เอาไง
เอานิดหน่อยครับ
เอานิดหน่อยนะ นิดหน่อยก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง มันยากยากทีเดียว
ครับ
เห็นแล้ว สยองกันแล้วกันแหละ
อ๋อ
ขุมสาม สำหรับผู้ที่ชอบอย่างนี้เนี่ย จะไปเจอซี่เหล็ก อย่าเลย
ครับ
สยอง
ครับ
แล้วจะไปเจอมิสนิรยาบาลในขุมสามนี่
อ๋อ
ทีนี้อธิบายก็ยาก
อ๋อ
วาดยากอีก
ครับ
เอากล้องหลบ มันก็ไม่เห็น
ครับ
นี่มันยาก และหลากลีลาหลากหลายเยอะแยะ โอ้ ลำบากจังเลย
ครับ
แต่ไม่รู้จะเอาไงน้องชายกับลูก เคยเป็นพี่น้องกันมาหลายชาติและเคยเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กเลยผูกพันกันจ้า
อืม
น้องชายไปถูกพวกเข้าทรงหลอกลวงว่ามีองค์นารายณ์มาอยู่ด้วย
ครับ
แต่ความจริงนั้นไม่มี ถ้าไปหมกมุ่นมากจะเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียอารมณ์เสียการทำมาหากินเป็นต้น
อ๋อ
เมื่อเราไม่สนใจองค์อะไรต่ออะไรแล้วหันมานับถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะซะเรื่องก็จะจบกัน องค์อะไรก็ต่ออะไรก็ทำอะไรไม่ได้หรอก อย่าไปกลัวหรือว่าไปวิตกกังวล
อืม
น้องชายนี่มีเชื้อ นับถือทรงเจ้ากับผีนี่มาหลายชาติแล้ว
อ๋อ
ซึ่งไม่เกิดประโยชน์อันใดเลย
ครับ
มีแต่โทษไม่มีคุณเลย ถ้าเลิกชาตินี้ได้หันมาปฏิบัติธรรม เชื้อเหล่านี้ก็จะหมดไป
อ๋อ
แต่ถ้าหากว่า ไปเสพคุ้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเชื้อนี่ก็จะเพิ่มเติมกันไปเรื่อยๆเลย
ครับ
แล้วตายไปแล้วนี่ระวังจะเดือดร้อนทีเดียวแหละ
อ๋อ